สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเฮ้ย Channel คนเดิมนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็น อี พี พิเศษเนาะหลังจากที่ผมไม่ได้อัพคลิปเป็นเวลาสามนานมากเกือบปีอะ ดีนะครับผมผมก็จะพาทุกคนไปหาของเก่านะฮะของเก่านี้ไม่ใช่เศษเหล็กที่เขาขายกิโลละสองสามร้อยนะ อันนี้คือของโบราณวัตถุนะครับเป็นของสมัยก่อนนะฮะอันนี้อาจจะไม่ถึงกับขั้นแบบ สามสี่พันปีหรือเป็นพันปีนะอันนี้ก็น่าจะประมาณสองร้อยสามร้อยปีนะฮะใช่ไหม มันคือเศษกระเบื้องเก่าเว้ยพูดได้ปะ ผมก็ไม่รู้นะมันใช่กระเบื้องหรือโอ่งหรือหม้อหุงข้าวก็ไม่รู้นะมันเป็นของคนโบราณอะ แต่เขาบอกบนเขามีเยอะมากนะแบบเขาบอกมีกระดูกนะบนเขาอะผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงทุกคน ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะนะ แล้วก็เราจะไปดูกันมีอะไรบ้างทุกคนเราจะแบ่งไว้หลาย อี พี นะครับมันจะได้มีหลายตอนเนาะที่น่าติดตาม เขาบอกมีกระดูกคนด้วยนะเราจะไปดูกัน
ครับจะให้ดูพื้นที่เขานะครับ
โอเคนะฮะนี่ก็เป็นนะครับ
บนนู้นนะครับ นี่ครับ
เดี๋ยวดูข้างบนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเขาบอกสวนสวนมันเยอะเดี๋ยวจะไปดูกันครับ ก็ไม่มีนะครับก็ปลูกมันนะผมก็ว่างๆก็มาหาขุด คุยคนดูดิ อันนี้ก็เศษเครื่องปั้นที่เผากันนะแต่อันนี้ชิ้นใหญ่มากครับทุกคนดู ทุกคนว่าไปเลยมันน่าจะเป็นกระเบื้องเนาะใช่ป่ะ กระเบื้องหรือหม้อหุงข้าวหรือของคนสมัยก่อนใช่ไหม ดูดิ ทำไมยังมีรอยปะ นี่ก็คือของโบราณนะครับผม ไปวางไว้นี่เนาะ ไปทุกคนเราไปดูกันต่อข้างบนนะครับ เนี่ยเต็มเลยเหรอ นี่ก็เศษกระเบื้องเก่าๆกันปะเนี่ยพวกเศษไหเศษหม้ออะ มีลายได้ไหมปะมีลาย เห็นปะอ่ามีลาย นะครับ เขาบอกมีกระดูกนะฮะเราจะไปดูกระดูกว่ามันจริงหรือเปล่าหรือเขาขี้โม้ก็ไม่รู้นะฮะ แต่เราจะไม่ลบหลู่เขานะฮะเราแค่หยิบมาดูเฉยนะ นี่ดูกระเบื้องนะ เราไม่ได้ลบหลู่ใครนะฮะเราแค่ ทำให้ทุกคนได้ดูนะฮะว่าเมื่อก่อนนะพื้นที่นะมันมีอย่างนี้จริงๆนะครับ ชิ้นนึงอันนี้ชิ้นใหญ่เลย อันนี้ชิ้นใหญ่มากนะทุกคนเลยลองดูครับ กระเบื้องนะฮะชิ้นใหญ่ดูดิ อันนี้มันมีลายด้วยนะ โดยเฉพาะชิ้นนี้ชิ้นใหญ่มากทุกคนว่ามันคืออะไร เนี่ย เนี่ยปะนี่ นี่เต็มเลยนี่ คือตามจริงไอ้ของพวกนั้นมันอยู่ มันอยู่ที่ใต้ดินนะทุกคน ตามจริงอะครับผมที่พวกนั้นมันอยู่ที่ใต้ดินนะครับ แต่ที่มันขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเขาเอารถไถนะครับขับบดมานะ มันก็เกลี่ยดินขึ้นมานะครับ
ขับไถ
อ่าขับบดขับไถเหมือนกันนะเหมือนกันนะ ก็ขึ้นมานะครับ ของพวกนี้มันก็เลยขึ้นมาตามดินนะผมมันก็เลยเป็นเหมือนที่เราได้ดูกันทุกคน นี่นะฮะ หน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปเยอะนะแต่หน้าตาผมมันไม่ได้อัพคลิปนาน เห็นปะทุกคน ส่วนมากอะพวกกระเบื้องมันจะเยอะมากนะครับเนี่ยพวกเศษกระเบื้องเนี้ยแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคือ ไอ้กระถางต้นไม้คนมาทำแตกไว้หรือของโบราณนะครับแต่ว่าเขาบอกเป็นของโบราณเนาะเพราะว่าคงไม่มีใครเอากระถางต้นไม้มาโยนทิ้งบนนี้ข้างในหรอก ได้ผมเดานะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบหมู่บ้านเก่าแก่นะ อาจจะไม่ถึงแบบมนุษย์ยุคหินหรือเก่าขนาดนั้นนะอาจจะเป็นบรรพบุรุษน่าจะประมาณสองสามร้อยปีเนาะประมาณสามสี่ร้อยปีประมาณนั้นนะฮะ ของคนโบราณแถวนี้นะครับ เนี่ยเยอะมากเลยดูดิ ตรงไหนก็มีอย่างมันเหมือนหินแต่มันไม่ใช่หินนะครับ เนี่ยเนี่ยเต็มเลยนะบริเวณนั้นนะทุกคนดูดิเนี่ยมองด้วยตาเห็นเลยปะคือมันเยอะนะนี่ก็ใช่ คือมันเยอะมากนะครับ
นี่ก็ใช่นะครับ
อ่า จะขุดไปเลยนะครับเพราะว่าวันนี้พ่อบอกเอากระดูกมาฝังมานะแต่เราไม่ได้ลบหลู่หรอก เราแค่จะขุดมาดูแล้วก็เอาไว้ที่เดิมนะครับ แต่ไม่รู้จะขุดหาเจอเปล่านะครับ ก็ขุดไปมา
นี่คือหอย นี่คือหอย
เนี่ยเขาบอกมันอยู่แถวนี้นะครับ
นี่คือหอย
ถ้าหาไม่เจอแล้วก็ไม่ดูนะครับ
อันนี้คือหอย
Two thousand years later.
เนี่ยผมขุดเมื่อกี้นะผมไม่รู้ว่ามันใช่กระดูกหรือเปล่าหรือเป็นเศษกิ่งไม้ไม่รู้นะ แต่มันก็คล้ายๆกระดูกนะแบบแล้วเศษกิ่งไม้ ให้ทุกคนดูดิ เนี่ยมันคือกิ่งไม้หรือกระดูกอะ น่าจะเป็นกิ่งไม้นะผมว่า ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เราก็จะไปนี่แหละ แต่เราไม่รู้นะมันคือกระดูกกิ่งไม้ผมว่า
อันนี้ก็ต้นไม้ต้นเดิมนะครับ
น่าจะเป็นกิ่งไม้มั้ง สรุปนะเราขุดหาไม่เจอเราไม่รู้ว่าเราหาว่าขุดหาไม่เจอหรือว่าเขาไม่ให้เราดูนะครับ นะฮะมันก็พวก เศษกระถางครับเยอะมากเป็นกระถางนี้เลยนะฮะ นะ เยอะนะครับขึ้นทางบนไปดูกันจะพาไปดูครับ อ่านี่ก็ใช่ มา นี่ก็หินนี่ว่ะนี่ใช่นะ โอ้ อันนี้ก้อนใหญ่ อันนี้มันหินนี่ว่ะ อันนี้ก็มาเรียนนะครับก็เศษกระถางนะครับ เยอะมากนี่ก็กระถาง ไม่ใช่กระถางมันจะเป็นหม้อไหนะข้างบ้านดินเผาสมัยก่อนนะ เนี่ยอีกชิ้นครับ อันนี้มันหิน ทุกคนมันก็จะเป็นเศษที่ผมไปเก็บรวบรวมมาทุกคนนะ ดูดิ ที่ผมเจอหมดนะฮะแล้วก็จะเป็นไงทุกคนดิ เนี่ยอาจจะคล้ายเศษกระเบื้องก็ได้ปะ จะเป็นเศษหม้อเสียตัวนี้ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่มาก น่าจะเป็นเหลืองหรือเปล่า เห็นปะ เนี่ยทุกคนอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นขอบเลยนะเป็นรอยเลย อ่าเห็นปะนี่นี่ก็ใช่ไหนวะ นี่ อันนี้หินใช่ปะ โอเคทุกคนมันก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ มันเยอะมากเก็บทั้งวันก็เก็บไม่หมด นี่ก็ใช่ เศษไม้ เศษน้อยๆเต็มเลย นะครับ เยอะนะครับ
Two thousand years later.
นี่นะฮะก็เป็นทั้งหมดที่รวบรวมเก็บมาได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นครกโบราณฮะ นี่ก็ครกโบราณนะฮะ เนี่ยทุกคนคือมันเยอะมากนะผมไปเก็บนะตามไร่ไม้มีโอเยอะมากแบบ เยอะจนเก็บไปหมดตรงนู้นก็มีนะแดงๆนะเลยฮะคือมันเยอะมากทุกคนเยอะเยอะเก็บไปหมดนะฮะ แล้วก็ให้ทุกคนดูแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมีหลาย อี พี เนาะแล้วก็จะพาทุกคนมาเก็บกันนะฮะ แล้วก็ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะคนสมัยก่อนนะ มันอาจจะไม่ได้ถึงแบบเป็นมนุษย์ยุคหินเก่าแก่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เก่านะฮะก็น่าจะประมาณสองสามร้อยปีที่แล้วนะฮะ ก็เก่าเลยแหละ นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้นะฮะก็อยากจะขอบทุกคนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมนะฮะ ก็จะมีช่อง TikTok ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะขึ้นเนี่ยช่อง TikTok ฮะโอเค ช่อง TikTok ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ถ้าถ่ายไม่ชำนาญหรือว่าไม่เป็นตากล้องพอก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายเนาะ ผมไม่ได้ใช้กล้อง ที่ถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะผมงบน้อยนะฮะเงินไม่ค่อยมีก็ ขอบคุณในครั้งที่เข้ามาดูนะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู โอเคทุกคนบ๊ายบายนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม